ข้อหนึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการคือผลบวกเฮ้ย ใครสักคนหนึ่งแม่งมาบวกกันนะอ่ะเครื่องหมายบวก เขาต้องการผลบวกของใครของคำตอบคำตอบคือค่า x แสดงว่าที่โจทย์ต้องการอ่ะเขาต้องการคำตอบต้องการค่า x ที่แก้ได้จากสมการนี้ x ได้ใครว่ายังไงแม่งเอามาบวกกันเท่านั้นเลยเราก็ไปทำการแก้จากสมการนี้เราเอาเลยนะเราเอาเลยนะเราเอานะ ซึ่งถ้าน้องเห็นเนี่ยไอ้โจทย์ข้อนี้มันเรียกว่าติดแอปติดค่าสัมบูรณ์ติดแอปสลูจะเรียกนู่นนั่นนี่อะไรก็ได้พี่จะเรียกสั้นว่าติดแอปอ่าติดแอปเพราะค่าสัมบูรณ์แม่งยาวทีนี้เวลาเราเจอโจทย์ที่แม่งกรณีที่แม่งติดแอปอ่ะมันต้องใช้สูตร เออมันต้องใช้สูตรซึ่งถ้าใครที่ลงคอร์สหรือติวฟรีแม้กระทั่งติวฟรีนะพี่สอนครบหมดเลย ห้าสูตรแก้แอปได้ทุกข้อเดี๋ยวเราไปตามคลิปเองนะแต่ในข้อนี้จะใช้แค่สูตรเดียวเอาเอาจะทวนเฉพาะสูตรที่ใช้ในข้อนี้แล้วกัน สูตรที่ใช้ในข้อนี้พี่จะเรียกว่าแอปเท่ากับคือยังไงวะพี่แอปเท่ากับก็ในโจทย์มันติดแอปแล้วมีเครื่องหมายเท่ากับเราก็เลยเรียกว่าแอปเท่ากับอ่าหน้าตาสูตรเป็นแบบนี้ ถ้าเราเจอแอปสี่เหลี่ยม เท่ากับสามเหลี่ยมเห็นไหมมันมันติดแอปแล้วมีเท่ากับพี่จะเรียกสูตรนี้ว่าเป็นแอปเท่ากับสูตรที่ได้เนี่ยแม่งจะแยกมาสองกรณี กรณีแรกถอดแอปออกเลยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เท่ากับสามเหลี่ยมแล้วมันเชื่อมได้หรือ แล้วก็ตามด้วยกรณีที่สองกรณีที่สองเนี่ยมันจะลอกก้อนนี้มาลอกไอ้นี่มาแต่ไอ้ตรงสามเหลี่ยมติดลบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับลบสามเหลี่ยมเป็น feel นี้เลย แสดงว่าไอ้สูตรแรกไอ้สูตรแอปเท่ากับใช้ตอนไหนใช้ตอนที่ด้านซ้ายติดแอป และตรงกลางเป็นเท่ากับสูตรที่ได้แม่งก็จะแยกมาเป็นสองกรณีใช่ไหมกรณีแรกก็สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมเชื่อมได้หรือตามด้วยกรณีที่สองก็เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับติดลบสามเหลี่ยมเอาท่านี้ใครทันพิมพ์ห้าหรือรูหัวใจมา อ่าถูกต้องถูกต้องใช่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 อย่างนั้นเลยแยกเป็นบวก x กับลบ x อ่าน้อง มาสน้องมาสตาน้องมาสตาใช่ครับใช่ครับเก่งมากเก่งมาก อ่าเราก็เพิ่งมาทันไหมครับทันทันดีครับดีครับพี่ๆพวกคนไม่มีแฟน โอเคโอเค ก็ไม่เป็นไรใครไม่มีหาในนี้เลย เออหาในนี้เลยชอบใครเอ้ยคนนี้เก่งจังน่าจะแบบช่วยเราได้เราก็เก่งวิชานั้นเราก็น่าจะหาในนี้เลยหาในนี้เลยพี่แนะนำ ไปกันต่อเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาเจอสูตรแอปเราสามารถใช้สูตรแอปได้ก็ตามในเนี้ยเพราะว่ามันเป็นติดแอป แล้วแม่งเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งถ้าเรามองคนนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วคนนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยม สูตรที่ได้เนี่ยมันจะแยกมาเป็นสองกรณีกรณีแรกเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมเหมือนดึงแอปออกเราก็จะได้เป็น x กำลังสองลบเจ็ดสิบสองเท่ากับ x อันนี้คือสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมแล้วก็เชื่อมได้หรือ แล้วก็ตามด้วยกรณีที่สองกรณีที่สองเนี่ยเราก็ดึงคนสี่เหลี่ยมลงมาสี่เหลี่ยมก็จะเป็น x กำลังสองลบเจ็ดสิบสองแต่ว่าด้านขวาตรงสามเหลี่ยมมันต้องติดลบซึ่งคนนี้คือสามเหลี่ยมที่เป็น x เราก็ติดลบให้มันมันก็จะกลายเป็นลบ x นั่นเองเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปแก้ทั้งสองกรณีแล้ว x ได้ใครก็ตอบทั้งหมดได้เลยทันไหมเอาอันแรกก่อน อันแรกก่อน อันแรกก็คือมันมันต้องเรียงกำลังอ่ะเพราะว่าเราจะแก้ในสมการกำลังสองอ่ะสูงสุดมันเป็นกำลังสองไงเราเอา x กำลังสองขึ้นก่อนเอา x กำลังหนึ่งย้ายมาต่อตูดมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบเจ็ดสิบสองแล้วเท่ากับศูนย์ถูกไหมย้ายบวก x มาเป็นลบ x และพอมันเป็นสมการกำลังสองอ่ะเราก็ไปแยกสองเล็บไงใครวะคูณกันได้ x กำลังสองแม่งก็ต้องเป็น x กับ x ทันไหม และทีนี้เราก็ต้องไปนึกต่อว่าเฮ้ยใครวะคูณกันได้ลบเจ็ดสิบสองและรวมกันได้ลบหนึ่งนึกแป๊บ เก้าแปดไหมลบเก้ากับบวกแปดลบเก้ากับบวกแปด แล้วเราก็เอาแต่ละก้อนอะเท่ากับศูนย์ เอาแต่ละก้อนเนี้ยเท่ากับศูนย์เอาแต่ละก้อนเนี้ยเท่ากับศูนย์ แสดงว่า x ลบเก้าเท่ากับศูนย์ย้ายลบเก้าไปเป็นบวกเก้า x ของเราจะเป็นเลขเก้า อีกอันนึง x บวกแปดเท่ากับศูนย์ย้ายบวกแปดไปเป็นลบแปด x ที่ได้ก็จะเป็นลบแปดเอาเท่านี้ก่อนใครทันโลหัวใจมาหน่อย โอเคไม่ต้องทักไปนะทุกคนเป็นสปงสแปมอะไรก็ว่าไปไม่ต้องทัก ต่อนะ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  เอาเท่านี้ก่อน หลังจากนั้นไปสู่กรณีที่สอง เราก็เรียงกำลังเหมือนเดิมย้ายจากลบ x ไปเป็นบวก x สิ่งที่ได้ก็จะเป็น x กำลังสองตามด้วยบวก x แล้วก็ตามด้วยลบเจ็ดสิบสองแล้วเท่ากับศูนย์ แล้วก็ไปสองวงเล็บอะถูกไหมคูณกันมันได้ x กำลังสองอะมันก็ต้องได้ x กับ x อะลักษณะเนี้ย หลังจากนั้นเราก็หาเลขที่คูณกันได้ลบเจ็ดสิบสองและรวมกันได้บวกหนึ่ง พี่ว่าแม่งคู่เดิมมาเก้ากับแปดเพราะแม่งห่างกันหนึ่งอะแต่แม่งต้องเป็นบวกเก้ากับลบแปด เพราะว่ามันจะหามันมันรวมกันได้บวกหนึ่งพอดีใช่ไหมคู่เนี้ยแล้วเราก็ไปจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเก้า แปดลบเจ็ดสิบสอง เก้ากับเจอกับลบแปดได้บวกเออคู่เนี้ยแล้วก็ไปเอาแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ แล้วก็ไปเอาแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ แสดงว่า x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ย้ายบวกเก้าไปเป็นลบเก้า x ของเราคนแรกมาแล้วตอบลบเก้าทันไหมทุกคนอีกอันนึง x ลบแปดเท่ากับศูนย์ย้ายลบแปดเป็นบวกแปด x ของเราได้แปดแสดงว่าตอนนี้ x ทั้งหมดอ่ะเราจะได้เก้าได้ลบแปดได้ลบเก้าได้บวกแปดเอาเท่านี้ใครทันโลหัวใจอีกทีนึงหรือจดไปก่อนก็ได้ เออพี่ว่าตีโกนไม่ได้สอนแล้วว่าเราเราเราไปเรียนฟรีได้ไหม ได้ไหมได้ไหมเราไปเรียนฟรีได้ไหมพี่มีสรุปไว้สิบคลิปอะครบหมดเลยเราไปเรียนฟรีได้ไหมไม่ไม่ได้มาไลฟ์สอนและตีโกนจะไลฟ์สอนไปเทอมที่แล้ว ใช่ไปติวฟรีไปติวฟรีไปทยอยติวฟรีดีกว่าพี่มีสอนไว้ครบหมดแล้ว สิบคลิปสิบคลิป สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ต้องการจาก x คือเขาต้องการเอา x ที่ได้มาบวกกันเอา x ที่ได้มาบวกกันเพราะเขาถามผลบวกคำตอบผลบวกของค่า x เราก็เอา x ที่ได้มาบวกกันอ่าอ่าอ่าได้ครับได้ครับ เอา x ที่ได้มาบวกกัน ทีนี้เวลาเราเอา x ที่ได้มาบวกกันเนี่ยเราจะสังเกตว่า เก้ากับลบเก้า ได้ศูนย์ ลบแปดกับบวกแปด ได้ศูนย์ก็เหมือนศูนย์บวกศูนย์เราก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะตอบศูนย์ทันที ให้ดูเท่านี้ก่อน มี มีใครจับไต่พี่ได้มั่ง ว่าเฮ้ยพี่แปลกๆป่าวะอ่ะมีมีใครแบบเห็นพิรุธพี่มั่งว่าเฮ้ยพี่มัน ศูนย์แล้ววะพี่มันแปลกๆไหมหรือก็ไม่แปลก เออมีมีใครแบบเฮ้ย พอพอจับไต่พี่ได้มั่งว่าพี่มันมัน พี่มันแปลกๆหรือเปล่าวะหรือมันนู่นหรือมันเออมีมีใครมีใครรู้บ้างว่ามันมันแปลกตรงไหน อืม โอเค ขอบคุณมาก แล้วพี่ว่า Viète Formula ใช่ไหมที่มันเป็นการสูตรหาผลบวกผลคูณก็ผิดเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มีการตรวจคำตอบ ข้อนี้ยังไงมันจะต้องผ่านการตรวจคำตอบ ถูกต้องข้อนี้จะต้องมีการตรวจคำตอบอ้าวพี่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่ว่ามันจะต้องตรวจคำตอบตอนไหน เอางี้ คือถ้าเราใช้สูตรแอปที่มันเป็นเท่ากับเนี่ยเราวนไปตรงนี้นะ เราใช้สูตรแอปที่มันเป็นเท่ากับเนี่ยเราจะตรวจคำตอบตอนที่คนที่เป็นสามเหลี่ยม มีตัวแปร คนที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะมีตัวแปร ไม่ว่ามันจะมีตัวแปรเดี่ยวๆหรือมันจะมีนู่นมีนั่นมีนี่อ่ะพี่เขียนเลยนะข้อนี้เราจะต้องตรวจคำตอบอ่ะพี่ อ่ะเขียนต่อเลยกันนะเราตรวจคำตอบตอนไหนตอนที่ตรงสามเหลี่ยมมีตัวแปร อ่าถ้าตรงสามเหลี่ยมเนี่ยมีตัวแปรผสมอยู่มีตัวแปรติดอยู่เราต้องตรวจคำตอบ ต้องตรวจคำตอบ ต้องตรวจคำตอบ เอาเท่านี้ใครจดเสร็จแล้วโลหัวใจมัน ใช่ถ้าถ้าเราใช้สูตรนี้นะเฉพาะสูตรนี้นะในค่าสัมบูรณ์ในแอปนะสูตรที่เป็นแอปแล้วก็เท่ากับเนี่ยสูตรเป็นแบบนี้มีแอปแล้วก็มีเท่ากับถ้าไอ้ตรงตำแหน่งสามเหลี่ยมอ่ะแม่งมีตัวแปรผสมอยู่หรือติดตัวแปรอยู่ต้องตรวจคำตอบ ต้องตรวจคำตอบ พี่ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตรงสามเหลี่ยมมันไม่ได้มีตัวแปรเป็นตัวเลขเป็นสองเป็นสามไม่ต้องตรวจใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องตรวจใช้ได้หมดเลยได้เท่าไหร่ตอบเท่านั้นเลยแต่คนนี้พี่จะบอกว่าตรงสามเหลี่ยมอ่ะ เห็นไหม มันมีตัวแปรแสดงว่าตรงสามเหลี่ยมมีตัวแปรเราต้องตรวจคำตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ต้องตรวจคำตอบ ทันไหม คำถามคือพี่ แล้วไอ้ตรวจคำตอบเนี่ยมันตรวจยังไงได้บ้างหรือมันมีวิธีไหนแบบง่ายๆและไวๆไหมเอางี้ได้ไหม วิธีที่แบบแบบแบบตรวจคำตอบง่ายๆและไวๆเลยนะ ถ้าค่า x ที่ใช้ได้ พี่เขียนยังไงนะ วิธีตรวจคำตอบนะ x ที่ใช้ได้ x ที่ใช้ได้ มาแทน มาแทนในสามเหลี่ยมแล้ว ต้องเป็นบวก แล้วต้องเป็นบวก แสดงว่า x ที่จะใช้ได้หรือคนที่จะใช้ได้เนี่ยเราต้องมาแทนในตำแหน่งเนี้ย และแม่งต้องเป็นค่าบวกอ่ะเออถ้ามันเป็นค่าบวกอ่ะมันคือใช้ได้เลย ทันไหมมันต้องเป็นค่าบวกอ่ะมันคือใช้ได้เลยคำถามลงลึกคือพี่ ทำไมมันมันถึงเป็นค่าบวกแล้วใช้ได้แล้วทำไมค่าลบมันใช้ไม่ได้วะเหตุผลคือแบบนี้ ถ้าเราดูฝั่งซ้ายเนี่ย แม่งติดแอป ถูกไหมทีนี้ทุกเลขทุกค่าที่เราได้จากการถอดแอปอ่ะมันจะต้องเป็นบวก คือซ้ายเนี่ยบวกแน่ๆและเราสังเกตว่าตรงกลางมันเชื่อมได้เท่ากับเราว่าบวกกับใครถึงจะเท่ากันลบไหมไม่ใช่ศูนย์ไหมไม่มันมันต้องบวกกับบวกอะถึงแม่งจะเท่ากันอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เช็คง่ายๆว่าเฮ้ยแค่เอาค่า x มาแทนในตำแหน่งสามเหลี่ยมแล้วแม่งเป็นบวกอะใช้ได้เลยเพราะบวกกับบวกแม่งต้องเท่ากันถึงมันจะใช้ได้ อ๋อไหมอาจจะอ๋อรัวรัวหัวใจหรือพิมพ์เลขห้ามาหน่อยก็ได้ อ่าใช่ใช่ x ห้ามติดลบใช่แล้ว ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องคือถอดแอปมันมันต้องเป็นบวกอะถูกไหมมันต้องไม่ได้ค่าบวกอะ แสดงว่าตอนเนี้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้ำอีกทีหนึ่งคือเวลาเราตรวจคำตอบอ่ะอย่าเผลอไปตรวจบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้พอพี่เคยตรวจผิดมาก่อนพี่เคยเจอเด็กๆที่ตรวจผิดมาก่อนสองอันนี้ไม่ได้มันคือตัวที่แยกกรณีตัวที่แยกกรณีมาตรวจไม่ได้เราต้องตรวจโจทย์ตอนแรกไม่รู้แหละ x ที่ได้สุดท้ายอ่ะแม่งจะมาจากกรณีไหนก็แล้วแต่ไม่สนใจเราจะไม่ตรวจบรรทัดที่แยกกรณีไม่ตรวจนะไม่ตรวจอันนี้นะพี่ย้ำอีกรอบนึงนะไม่ตรวจที่แยกกรณีจะไปตรวจที่โจทย์ตอนแรกโจทย์ตอนแรกคือก้อนนี้ กับอันเดียวกันตรวจที่โจทย์ตอนแรก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเอา x ที่ได้อะไปยัดไปแทนในโจทย์ตอนแรกอ่ะเราเริ่มเลยแล้วกัน ซึ่ง x เรามีใครบ้างวะอ่ะ x มีเก้าลบแปดลบเก้าบวกแปดอ่ะพี่เช็คกันนะเช็คกันนะ กูเขียนตรงไหนดีวะ อ่าสักครู่นะ x มีเก้า มีลบแปด แล้วก็มีลบเก้า แล้วก็มีบวกแปด ซึ่งหน้าที่เราอะตอนนี้เราได้ x มาแล้วทั้งหมดสี่ค่า เดี๋ยวมานี่ก่อนเราได้ x มามาแล้วทั้งหมดสี่ค่า และเราจะต้องเอา x ที่ได้อะไปแทนในตำแหน่งสามเหลี่ยมถ้ามันเป็นบวกก็ใช้ได้ถ้าเป็นลบก็คือใช้ไม่ได้แล้วประเด็นก็คือในตำแหน่งสามเหลี่ยมอ่ะมันเป็น x เฉยๆอ่ะตัวแรก x เป็นเลขเก้าถ้าเราเอาเลขเก้าไปแทนอ่ะเราว่าเก้าเป็นค่าบวกป่ะเป็นมันคือบวกเก้าไงถูกไหมเก้าเป็นเลขบวกอ่ะเก้ามึงใช้ได้ ออกไหม แต่ถัดมาถ้า x เป็นลบแปดอ่ะถ้าเราแทน x เป็นลบแปดเข้าไปอ่ะจะสังเกตว่าไอ้ตรงสามเหลี่ยมแม่งติดลบแปดทันทีพอติดลบเราจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ให้จดนะ หลังจากนั้นเหตุการณ์เดียวกันคือ x เป็นลบเก้าถ้าเราเอาลบเก้าไปแทนที่ x ในสามเหลี่ยมจะพบว่าเฮ้ยแม่งติดลบลบเก้าแม่งเป็นค่าลบไงใช้ไม่ได้ สุดท้ายก็คือ x เป็นเลขแปดถ้าเรา x เป็นเลขแปดไปยัดในตำแหน่งสามเหลี่ยมปรากฏว่ามันเป็นแปดมันเป็นบวกแปดอะแปดมันเป็นเลขบวกอะใช้ได้อยู่แล้วแสดงว่า x ที่ใช้ได้จริงๆอะมันจะมีแค่สองค่าคือเลขแปดกับเลขเก้า อ๋อนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้จดนะ แสดงว่าที่ใช้ได้จริงๆก็คือเลขแปดอันนี้อันนี้พี่ กดค่าทิ้งไงดีวะอ่ะงี้ตัดทิ้งงี้ตัดทิ้งงี้นะเพราะฉะนั้น x ที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยมันจะมีเลขเก้ากับเลขแปดแล้วก็ถามผลบวกมันก็เลยตอบอายุพี่นั่นเองก็คือสิบเจ็ด ข้อนี้ตอบสิบเจ็ดครับใครรู้เรื่องพิมพ์ตองสี่หรือรัวหัวใจมาก็ได้อ่ะให้จดเพื่อมีคำถามพิมพ์มาได้เลย
สำหรับน้องที่ไม่ได้คณิตเลยไม่มีพื้นฐานแต่อยากได้คณิต Netsat หกสิบ บวกบวกและจบได้ใน หนึ่ง เดือน พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิต Netsat อัปเดตใหม่ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครที่มีแฟนมีเพื่อนมีพี่มีรุ่นน้องสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป คนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และโบนัสพิเศษสำหรับน้องที่สมัครภายในเดือนนี้ หนึ่ง แถมฟรีหนังสือเรียน สอง เล่มพร้อมชีตอีก เจ็ด ชุด สอง mock test Netsat สอง ชุดบวกบวกพร้อมคลิปสอนเฉลยละเอียดครบทุกข้อและ สาม เฉลย Netsat หกห้าถึงหกหก ครบทุกข้อและปี หกเจ็ด เฉพาะที่พี่รวบรวมมาได้จริงๆ แม่งก็เกือบครบทุกข้อ ใครสนใจสมัครทักมาที่บ้านเขียวมีตัว at sign ด้วยนะ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราทำ หกสิบ บวกๆได้แน่นอน